มหาเถรสมาคมมีมติแต่งตั้งพระโสภณพัฒนคุณ ด็อกเตอร์ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 16/2567 วันพฤหัสที่ 20 มิถุนายน 2567 เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 16/2567 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมเข้าร่วม หลังการประชุมนายพงศ์พล โยธินทวีผู้อำนวยการกลุ่มงานมหาเถรสมาคม รองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งนี้ว่า ได้มีมติเห็นชอบการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งสำคัญ
สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ ได้เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะ โดยเสนอแต่งตั้งพระโสภณพัฒนคุณ อายุ 65 พรรษา 27 วุฒิการศึกษา นตเหกพบสพตบกิติมศักดิ์นะครับพตดกิติมศักดิ์ วัดผู้น้อย ตำบลจรม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เจ้าวาดวัดพุน้อย และเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงนะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ที่ประชุมก็มีมติอนุมัติครับ
ตามที่พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 รายงานว่า พระโสภณพัฒนคุณ ทินสุทินโน เจ้าวาดวัดพุน้อยและเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและส่วนรวมมาเป็นเวลายาวนาน โดยเป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้ทำโครงการสังฆประชานุเคราะห์สร้างบ้านให้คนยากไร้ โครงการ100ร้อยดวงใจ ทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โครงการโคกหนองนาโมเดล มีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั่วไป เป็นที่เคารพนับถือของคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชน จึงเห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 โดยได้รับความเห็นชอบจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าสังกัดตามลำดับ จนถึงเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้ว